ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse อย่างถูกวิธีนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse นะคะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ ได้แก่ตัวนี้นะคะ Shower Gel เนาะตัวแรก อันนี้ล้างหน้าได้อาบน้ำได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ คือตัวนี้นี่นะคะเซรั่ม แล้วก็จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์เป็น day cream นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Night DNA Repair นะคะ คือ Night Cream นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Body Lotion ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการ ใช้สินค้าอย่างถูกวิธีนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยค่ะ เอ๊ะทำครั้งแรก เอ๊ะทำไมใช้ได้ผล ทำไมเอาไปใช้เอง 3-4 วัน เอ๊ะทำไมไม่เกิดผล จริงๆแล้วอยากจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วสินค้า Jeunesse ใช้ได้ผลค่ะ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ วิธีนะคะก็คือเริ่มจากการล้างหน้า ล้างหน้าเนี่ยเป็นพื้นฐาน คือว่าง่ายๆว่าเป็นหัวใจของการที่เราจะมีผิวที่มีสุขภาพดีเนาะ ขั้นแรกนะคะ ล้างหน้า เราจะล้างหน้าบนหน้าเปล่าๆหน้าแห้งๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถ cleansing พวกแบบว่ารองพื้น คือบางผู้หญิงบางท่านแต่งหน้าหนาๆ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ วิธีการใช้นะคะ กด 1 ปั๊มนะคะ ใช้แค่ปั๊มเดียวนะคะ แล้วก็แต้มเนาะ บนหน้าแห้งๆนะ อย่างนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือเราต้องนวดนะคะ จนกว่าเจลจะแห้ง การนวดเนี่ยค่ะ จะเป็นการทำความสะอาดแบบล้ำลึกด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยแบบว่ากระชับผิวด้วยนะตัวนี้ เนี่ยค่ะ เริ่มจากใช้2มืออย่างนี้นะคะ ใช้แค่นิ้วกลางกับนิ้วนางเนาะ วางลงแบบนี้นะคะ เน้นตัวนี้ค่ะ จะช่วยลดบางท่านจะมีแบบว่า ริ้วรอย คือเส้นลึกอะค่ะ บริเวณหน้าผาก เนี่ยค่ะ จะช่วยได้ นวดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีร่องลึกเนี่ย ก็จะเน้นร่องลึกนิดนึงอะค่ะ นวดลงไปอย่างนี้นะคะ ตรงๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่วนแก้มนะคะ วนนะคะ ใช้2มือนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จากข้างในออกข้างนอกอย่างนี้นะคะ จะเน้นบริเวณแบบว่า บางท่านอาจจะเป็นกังวลเรื่องแบบว่ามีร่องลึกเพราะว่าอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ ผิวไม่กระชับตัวนี้ค่ะ ส่วนคางนะคะ ก็ใช้2นิ้วอย่างนี้เหมือนกันวางลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยในการของแบบผู้หญิงบางท่านแบบอยากจะหน้าเรียวเล็กเนาะ ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse ของเราค่ะ สามารถทำให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนาะหน้ากระชับได้โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมหรือไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะคะ แต่ว่าระยะเวลานะคะ ต้องนวดจนกว่าเจลจะแห้งไปกับผิวเลยนะคะ นวดอย่างเบามือนะคะ บางท่านแบบกลัวไม่สะอาดเนาะ ก็จะแบบว่า ทำแรงนิดนึง ทำเบาๆนะคะ สะอาดเหมือนกันนะ นี่นะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนใต้ตานะคะ บางท่านจะแบบมีริ้วรอยใต้ตาใช้แค่เฉพาะนิ้วนางนะคะ วนเบาๆแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็วนเข้าใต้ตาอย่างนี้ค่ะ ต้องถูย้อนรอยเข้านะคะ เส้นใต้ตาเนี่ยจะได้แบบว่าจางลงเนาะ อย่าถูอย่างนี้นะ ถ้าถูอย่างนี้มาเดี๋ยวจะเยอะมากขึ้น บางท่านนะคะ การทำแบบนี้ค่ะ เป็นการทำความสะอาดแบบล้ำลึกนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า ใครที่หน้าแห้งนะคะ แนะนำให้ใช้เนี่ย2ครั้งต่อสัปดาห์พอนะคะ ในการนวดทำความสะอาดแบบล้ำลึกแบบนี้เนาะ แต่ถ้าใครหน้ามันผิวไม่ได้มีปัญหานะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ในตัวนี้ จมูกนะคะ วางลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะเน้นตัวร่องจมูกนิดนึงนะคะ สิวเสี้ยนหรือสิวข้างจมูกตัวนี้ค่ะ จะได้หลุดออกไปด้วยเนาะ จมูกส่วนใหญ่เนี่ยจะเขาเรียกว่าไงนะ รูขุมขนจะกว้างเนาะ จะทำให้เกิดแบบว่าสิวเสี้ยนได้ง่ายค่ะ อาจจะดูเหมือนว่าปุ้มลงน้ำหนักเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วแค่วางมือแล้วก็ลากเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าตอนนี้ตอนแก้มเนี่ยเริ่มแห้งละ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าอยากให้หน้าแบบว่ามี V shape นะคะ ก็ลูบขึ้นมาเนาะ หลังจากที่เรา cleansing อย่างนั้นแล้ว ผลิตภัณฑ์ Jeunesse ของเราทุกตัวนะคะ มีตัว growth factor ทุกตัวนะคะ growth factor ของเราเนี่ยทำมาจากธรรมชาติ 100% นะคะ สินค้าของเราทุกชิ้นนะคะ ผ่านการรับรองจากอย.มากว่า 82 ประเทศทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยค่ะ ตัวนี้เนาะ จะสังเกตนะหน้าเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่า ร่องเยอะนิดนึงก็แบบว่าใช้ในการคลี่ออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้เนาะ ทำเบาๆนะคะ ค่อยๆทำนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่า เอ๊ะ ทำไมต้องพิถีพิถันขนาดนี้ด้วย ผู้อยากจะบอกค่ะว่าสละเวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ในการดูแลผิวหน้า และเดี๋ยวคุณจะเห็นถึงความแตกต่างและประกันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแห้งแล้ว เคล็ดลับนะคะ ต้องนวดจนกว่าเจลจะแห้งไปกับผิวหน้านะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางท่านหน้าเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เจลอาจจะเหลือเนาะ ใช้วิธีการถ้าเหลือค่ะ เอามาทาตรงคอแล้วก็ลูบขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ค่อยๆลูบขึ้นนะคะ ไม่ต้องแรงนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเหลืออีกอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแบบบางท่านอยากจะไปงานอยากจะมีผิวกายที่ขาวใสอะค่ะ ก็เอาเจลอย่างเงี้ยค่ะ ทาลงไปบนแขนนะคะ อย่างนี้นะคะ แห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูบอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยบนผิวแห้ง เสร็จแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำฟอกไม่ต้องฟอกสบู่แล้วนะคะ คืออาบน้ำตามปกติได้เลย ตัวนี้นะคะ จะสังเกตแล้วเนี่ย แห้งแล้ว คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้แบบไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแบบของเราก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันเนาะว่าเขาเรียกว่าเจลของเราอะค่ะ จะทำความสะอาดได้ล้ำลึกขนาดไหน อันนี้นะคะเป็นสำลีที่ชุบโทนเนอร์เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นนะคะ ว่าสามารถ cleansing ได้หมดเลยในตัวนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวปุ้นจะสาธิตเนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าให้แค่ครึ่งเดียวเนาะ เราจะได้เห็น before after กันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่า product ของเราอะค่ะ สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลภายใน 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ เซรั่มของเราตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ Jeunesse นะคะ อันนี้ค่ะ มีสารที่เรียกว่า growth factor ค่ะ มากถึง 85% เลย ใน growth factor นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ จะประกอบไปด้วยคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็โปรตีนที่ผิวต้องการนะคะ วิธีการใช้นะคะ ใช้กดมา 1 ปั๊มพอนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเริ่มนะคะ ปกติเซรั่มถ้าที่อื่นเราจะทากันแต้มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ใช้อย่างนั้นนะคะ เราจะค่อยๆแตะ อย่างนี้นะคะ นิดเดียวพอนะคะ เริ่มจากที่ตาก่อนนะ ใช้นิ้วนางนะคะ การที่เราวนเซรั่มนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าความร้อนจากมือเราอะค่ะ จะช่วยกระตุ้นแล้วก็ส่งให้เนื้อครีมอะค่ะ ซึมซาบเร็วนิดนึงอะค่ะ เวลาทาใจเย็นๆแล้วก็เบาๆนะคะ ทานะคะ ย้อนรอยอย่างนี้เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าริ้วรอยร่องลึกนะคะ ให้ทารอบแรกก่อนเนาะ แล้วก็รอบที่2ค่อยมาซ้ำนะคะ เทคนิคเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากจะให้สินค้าเห็นผลเนี่ยค่ะ เร็วนะคะ ทาจนกว่ามันจะแห้งค่ะ แต่ทาแบบเบามือนะคะ นะคะ แล้วก็ตรงแก้มเนาะ ถ้าเกิดว่ามีอายุเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะอายุน้อยแต่ว่ามีร่องลึกเริ่มมาแล้วเนี่ยค่ะ ให้เกลี่ยออกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนกันค่ะจนกว่าจะแห้งไปกับผิวหน้าเลยนะคะ ทำเบาๆนะคะ เวลานวดเนี่ยค่ะมันจะช่วยกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองด้วยอะค่ะทำให้ระบบไหลเวียนของเราอะค่ะดีขึ้นสามารถถ่ายเทของเสียที่ค้างสะสมเหตุผลที่บางท่านเนี่ยตาบวมตุ่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะมันจะสะสมถ้าเกิดเรานวดกระตุ้นเบาๆเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะถ่ายเทได้แล้วก็ตาก็จะลดอาการบวมลงนะคะ นี่ไม่ได้ทำให้ดูครึ่งหน้าเนาะ ค่อยๆนวดนะคะไม่ต้องแรง อาจจะดูเหมือนแรงนะแต่จริงๆไม่แรงเลย ทำเบาๆค่ะ จะเห็นใช่ไหมคะว่าใช้ข้างหน้าแล้วเนี่ยค่ะก็ยังจะแบบยังเหลืออยู่นะในตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีริ้วรอยร่องหน้าผากนี้นะคะให้ลูบเข้าอย่างนี้ก่อนนะคะแบบเมื่อกี้ค่ะลูบย้อนรอยก่อนนะ เนี่ยค่ะ ลูบย้อนรอยก่อนค่ะ เสร็จแล้วถ้าอยากจะให้หน้ากระชับและตึงนะคะก็ค่อยๆลูบขึ้นค่ะ ทำเบาๆนะคะ จะต้องบอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะเมื่อใช้แล้วอะค่ะมันจะเป็นการที่ดีท็อกพิษหรือดีท็อกของเสียนะคะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้ไปอาจจะเป็นอาทิตย์แรกหรือ2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์แรกเนี่ยค่ะอาจจะมีผดขึ้นสิวขึ้นเยอะขึ้นบ้างหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากการทำงานของเราค่ะของเราเนี่ยเป็น Human Growth Factor นะคะ มันจะลงไปทำงานโดยการกระตุ้นให้ร่างกายค่ะสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะเท่ากับเป็นการสร้างผิวใหม่อะค่ะทำให้ผิวเนี่ยซ่อมแซมตัวเองเมื่อผิวซ่อมแซมตัวเองเกิดอะไรขึ้น มันจะเข้าไปสร้างผิวชั้นในใหม่นะคะและจะค่อยๆผลัก ไม่ว่าจะเป็นของเสียตามชั้นต่างๆที่ผิวชั้นลึกค่ะที่คล้ำเสียสะสมมานานเมื่อก่อนจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำที่แบบสะสมมาลึกๆนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยค่ะ อาจจะเขาเรียกว่าไงนะคะ อาจจะมีแบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำลึกๆใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นสิวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอะไรมันอุดตันสะสมความอุดตันสะสมเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆเนาะค่อยๆผลักออกมาค่ะค่อยๆผลักออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะบางท่านแบบอุ๊ยทำไมใช้แล้วแบบทำไมสิวขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้มันเป็นการดีท็อกผิวนะคะเมื่อ ของเราค่ะดีท็อกของเสียออกมาหมดแล้วค่ะมันจะเผยผิวใหม่ที่เป็นผิวที่มีสุขภาพดีอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้จะเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะเซรั่มเริ่มแห้งแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แห้ง ต่อไปนะคะ เมื่อเซรั่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็น day cream นะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าเนาะ เราก็จะใช้ day cream นะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเราก็จะใช้ night cream ค่ะ day cream ของเรามี SPF นะคะ 30 นะคะ อันนี้คือจะปกป้องกันแดดถึง 30 เท่าเลย กันได้ทั้งรังสี UVA แล้วก็รังสี UVB นะคะ ในตัวนี้ บางท่านชอบบอกว่า เอ๊ะ นั่งในห้องแอร์ นั่งทำงานออฟฟิศ ไม่ค่อยได้โดนแดดหรอก จริงๆแล้วพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ก็สามารถทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะ เสื่อมสภาพลงได้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสารกันแดดปกป้อง2ชั้น ตัวแรกจะเป็นตัวไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ส่วนตัวที่2เนี่ยได้มาจากธรรมชาติก็คือสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนาะตัวนี้ เนี่ยค่ะ ก็กดมา ใช้เท่านี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆแต้มลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ วิธีการใช้นะ เราใช้2นิ้วนี้นะคะ ค่อยๆกดลงไปให้เดย์ซึม การกดเนี่ยค่ะ กดก่อนนะคะ ช่วงแรก เพื่ออะไร เพื่อผลักให้ครีมเนี่ยค่ะ เข้าสู่ผิวชั้นลึกค่ะ ถ้าเราไม่กดแล้วเรานวดเลยเนี่ย มันจะอยู่แค่ผิวชั้นบนๆค่ะ มันไม่ได้ลงลึกเนาะตัวนี้ เห็นไหมคะ กดแหละ ค่ะ กดแบบเบาๆนะคะ เริ่มจากที่ตานะ แล้วก็ค่อยๆ ตัวเดย์ของเราค่ะ ใช้ได้ทั้งรอบดวงตานะคะ อ่อนโยนมากๆนะคะ ตัวนี้ แล้วสำหรับใครที่หน้าแห้งมากๆนะคะ สามารถใช้เดย์ตัวนี้ค่ะ ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ วิธีการทานะคะ ก็เหมือนกัน ค่อยๆลูบนะคะ ลูบอย่างเบาๆมือก็พอค่ะ ถ้ามีร่องเส้นร่องลึกนะคะ ให้นี่เข้าไปด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยชอบขมวดคิ้ว ก็จะมีเส้นอย่างเงี้ยระหว่างคิ้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้นะคะ ค่อยๆลูบขึ้นอย่างนี้เนาะ ค่อยๆค่ะ เคล็ดลับเหมือนกันค่ะ นวดจนกว่าเจลจะแห้งค่ะ นวดจนกว่าครีมจะซึมนะคะ กระแห้งไปเลยอะค่ะ ของเราตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เดย์ของเราแล้วจะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันนะคะ แต่สาเหตุที่บางท่านอาจจะสิวขึ้นเป็นเพราะว่ามันดีท็อกผิวนะคะ ดีท็อกของเสียที่มันอยู่ลึกๆใต้ชั้นผิวหนังของเราอะค่ะ ขึ้นมา บางท่านบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะช่วยอะไรได้บ้าง ลดเลือนริ้วรอยนะคะล่องลึกฝ้ากระจุดด่างดำนะคะริ้วจางๆมุมรอบปากและทำให้หน้าเนี่ยค่ะเรียวแล้วก็ยกกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยบางท่านจะรู้สึกเหมือนแบบว่าพอใช้ระยะแรกๆนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมรูขุมขนมันถึงกว้างขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะเพราะปกติค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปค่ะเป็นแค่รูขุมขนมันจะลึกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะลึกลงเนาะแคบนึกออกนะดูนะคะแคบแต่ว่าลึก แต่ว่า product ของเราอะค่ะจะค่อยๆทำให้ผิวทำให้รูขุมขนนะคะกว้างกว้างอย่างนี้นะคะกว้างแล้วจะค่อยๆตื้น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 ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจนในที่สุดเนี่ยค่ะรูขุมขนจะเล็กและจนมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นรูขุมขนเลยในตัวนี้นะ คะสังเกตได้นะแห้งละเริ่มแห้งละเนี่ยค่ะ ค่อยๆนวดค่ะก็ถือว่าเป็นการแบบว่ามัสซาจผ่อนคลายตัวเองไปด้วยนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อันนี้คือการใช้ day เนาะแต่ถ้าไปตอนกลางคืนทำยังไงล่ะตอนกลางคืนก็เป็น night นะคะ night ของเราอะค่ะ ทาบางๆก็พอนะคะ night ของเราเนี่ยเป็นแบบ DNA repair เลยก็คือจะเข้าไปฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมนะคะในขณะที่เราหลับเนาะลึกถึงต้นตอสาเหตุของปัญหากันเลยทีเดียวนะคะวิธีการใช้ night นะคะเราจะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะพยายามอย่าใช้นิ้ว จิ้มไปในกระปุกนะคะเพราะว่านิ้วเราอะค่ะจะมีพวกแบคทีเรียนะคะแล้วก็สิ่งสกปรกคือบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราล้างมือสะอาดแล้วนะ แต่อากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเผลอไปจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ใช้ช้อนนะคะของเราจะมีช้อนมาให้ใช้ช้อนแตะนะคะลงไปที่นิ้วเนาะแล้วก็ใช้แค่บางๆพอค่ะตัวนี้ค่ะแล้วก็ทาค่ะค่อยๆทานะคะตัวนี้ วิธีการใช้ night ให้ได้ประสิทธิภาพนะคะให้ทา night เนี่ยค่ะตอนจะนอนจริงๆค่ะเช่นถ้าปกติเราอาบน้ำตอน3 ทุ่มแต่เราจะนอนเที่ยงคืน3 ทุ่มอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่ต้องทา night ทาเซรั่มก่อนได้แล้วก็ส่วน night อะค่ะจะทาตอนที่เราใกล้จะนอนแล้วทาเสร็จปุ๊บก็ปิดไฟแล้วก็นอนได้ทันทีเลยนะคะเท่ากับว่ามันจะได้พักผ่อนผิวหรือว่าจะได้ฟื้นฟูผิวได้อย่างเต็มที่เลยในตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปที่ผู้จะพูดถึงขาดไม่ได้เลยนะคะคือ body lotion ตัวนี้ค่ะทำให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยค่ะ ผิวขาวใสแล้วก็กระชับด้วย นอกจากนั้นนะคะ body lotion ของเรานะคะตัวนี้นะคะยังจะมีส่วนผสมของ SPF 20 ด้วยนะคะตัวนี้วิธีการใช้ค่ะใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะก็คืออาบน้ำเนี่ยด้วย shower gel จะอาบน้ำโดยการใช้ถ้าอาบน้ำแบบปกตินะคะก็คือใช้ฟองน้ำเนาะแล้วก็ใช้ shower gel ค่ะ1ปั๊มพอแล้วก็ถูให้เกิดฟองแล้วก็ทาได้ปกติเลย แต่ว่าถ้าอยากจะออกงานพิเศษหน่อยรู้สึกอยากเอ้ยช่วงนี้อยากบำรุงผิวอะค่ะอยากให้ผิวกายผ่องใสขาวใส ใช้บนตัวแห้งๆค่ะกดมาแล้วก็ใช้บนตัวแห้งๆค่อยๆถูอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าเจลจะแห้งแล้วก็อาบน้ำ